ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีสิงห์ทุกท่าน ในช่วงนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรา นั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราก็จะมาพูดมาคุยกับชาวราศีสิงห์ในเรื่องของดวงชะตาราศีว่าภายในช่วงของเดือนมีนาคมนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่เราเคยทำกันมาในช่วงก่อนนั้นจะมีผลดีจะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นไหม เราก็เข้ามาฟังดวงของท่านได้ในช่วงนี้ ในช่วงที่มีดาวพระอาทิตย์นั้นเข้าสู่ในราศีมีนในช่วงของวันที่ 14 ของเดือนมีนาคมนี้ดวงทั้งหลายหรือว่าดวงการงานการเงินของท่าน ที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ได้ชัดในช่วงนี้ท่านมารับฟังกันก่อนว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงของวันที่ 16 ของเดือนสิงหาคมไปจนถึงวันที่ 16 อีกเช่นเดียวกันในเดือนกันยายนนั้น ท่านก็เข้ามารับฟังดวงของท่านได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการเคลื่อนย้ายอะไรกันบ้างในช่วงนี้แต่สำหรับท่านใด ที่ไม่ทราบวันเดือนปีหรือว่ารู้แต่ ว่าเป็นราศีสิงห์นั่นก็เข้ามารับฟังกันได้ เราจะจัดทำและเราจะชี้แนะแนวทางให้ท่านมีความสว่างไสว ได้รู้ทันเหตุการณ์ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่าน ที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ภายในช่วงของ เดือนมีนาคมนี้ในเรื่องของการเงินกันก่อนเรามาพูดถึงในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์นั้นท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีผลสำเร็จจะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่าน ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นสมพงษ์และมีความโดดเด่นอย่างมากการเงินการทองนั้น ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้น ในช่วงนี้ถือว่าดวงการเงินของท่านดีท่านอยากได้อะไร ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการในช่วงนี้จะมีบริวาร อีกมากมายท่านจะจับจ่ายใช้สอยอะไรในช่วงนี้ก็มีลูกน้อง และก็มีคนข้างเคียงให้การสนับสนุนท่าน ในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้การงานของท่านนั้น ก็อยู่ในจุดยืนที่ดีอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านเคยทำงานหนัก บางคนนั้นทำงานที่เรียกว่าตัวเป็นเกลียว อันนี้ก็ถือว่า จะมีความสุขเกิดขึ้นในเรื่องของการงาน งานที่ท่านทำนั้นก็จะดีขึ้นเรื่อยๆท่านก็จะไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยอะไรมากนักจะมีบริวารและมีลูกน้องคอยรับใช้ท่านอยู่ในช่วงต่อไป เพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของ เดือนมีนาคมนี้นับตั้งแต่วันที่ 14 จะมีดาวพระอาทิตย์นั้น เข้าสู่ในราศีมีนจึงทำให้ ชาวราศีสิงห์นั้นมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของ การงานอย่างมากงานที่ท่านทำนั้น ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรือเป็นงานส่วนรวมก็แล้วแต่ท่านก็จะได้ผลดี ทำแล้วตัวท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดัง การทำมาหากินก็ถือว่าอยู่ในกรอบที่ดีอย่างมากๆท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จรวมถึง ท่านจะลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วนอะไรกับใคร ในช่วงนี้ก็จะมีผลดีตอบสนองกับตัวท่านทั้งนั้น ในเรื่องของการงานก็ถือว่าเป็นงานที่ดีๆเข้ามาทางนั้นท่านจะได้เพื่อน หรือว่าได้พี่น้องชักโยงให้ท่านได้งานที่ดี ดีกว่าเดิมท่านทำแล้ว ท่านจะมีความสบายใจและมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่าน อยู่เรื่อยๆการงานก็ถือว่าดีเงินจึงมีตามมา เพราะฉะนั้นท่านอยากได้อะไรในช่วงของ เดือนมีนาท่านก็ย่อมจะได้ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนี้เป็นของนอกกายก็จริงแต่ท่านสามารถหาได้ง่าย ง่ายกว่าราศีใดๆทั้งนั้นในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตา ของชาวราศีสิงห์นั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของ วันที่ 16 ของเดือนมีนาคมนี้ในช่วงนี้จะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ราศีกุม อันนี้ท่านระวังไว้บ้างเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับอาชีพของท่าน ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรในช่วงนี้อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นกับคนใกล้เคียงหรือว่าเพื่อนร่วมงานแต่หากว่าเราทำงานรวมกันหลายคนอันนี้ ก็ให้ท่านระวังไว้บ้างจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรืออาจจะมีเกิดเรื่องเกิดราว ไปถึงโรงถึงศาลกันก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้จะเป็นการดี ส่วนสิ่งที่ดีๆก็มีอยู่บ้างในช่วงของ วันที่ 28 ของเดือนมีนาคมนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดี ที่มีดาวพระเกตนั้นเข้าสู่ในราศีสิงห์จึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีความโดดเด่น อย่างเห็นได้ชัดประกอบกิจการงานอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวท่าน รวมถึงญาติพี่น้องก็ให้กำลังใจ ในการที่ท่านทำงานอยู่ในจุดนี้ ไม่ว่าจะทำงานอะไรในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ก็ย่อมมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านเป็นคนที่ลุยงาน ชอบทำงานไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรือจะเป็นงานส่วนรวมก็แล้วแต่ท่านเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมนะและมีความอดทนในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์นั้นถือว่าดวงชะตาในช่วงของเดือนมีนานี้อยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นในเรื่องของการค้าขาย อีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ท่านใด คิดจะค้าขายลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่หากว่าท่านขายของก็ถือว่าจะขายดิบขายดีบางคนนั้นเปิดหน้าร้านแล้วก็ทำการขายของก็ขายดิบขายดีมีเงินมีทองหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆชาวราศีสิงห์นั้นนับว่าดวงของท่าน ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ถือว่าดวงชะตาของท่าน ดีอย่างมากๆท่านหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้นชาวราศีสิงห์ ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ก็ถือว่าดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีทั้งนั้นท่านจะเอ่ยปากอะไรคุยอะไรกับใครในช่วงนี้ก็จะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ท่านเป็นคนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับในเรื่องของการงาน งานที่ท่านทำทุกงานนั้นก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายไม่ต้องเดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน การเงินก็อีกเช่นเดียวกันท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆการเงินการทองก็จะมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าดวงการเงินของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีการงานก็ดีจึงมีเงินตามมาเพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์นี้ให้ท่านเข้ามารับฟังดวงของท่านได้ในช่วงนี้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างบางคนนั้นก็ไปทำงานเป็นเจ้าคนนายคน ในช่วงนี้ก็ถือว่ามีลูกน้องมีบริวารอีกมากมายบางคนนั้นทำการค้าขายก็ขายดิบขายดีนั่งหน้าร้านก็ขายได้ขายดีซะอีกด้วยบางคนก็ขายทางออนไลน์อันนี้ก็ถือว่าเป็นสมัยนี้ก็ถือว่าเป็นสมัยที่เรียกว่ามีการพัฒนาอย่างโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าดีชาวราศีสิงห์นั้นท่านจะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีเอาอกเอาใจดีทำอะไรก็ให้การปรึกษาหารือกันได้ นอกเสียจากคนที่เพิ่งคบกันใหม่ๆอันนี้ให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดีถ้าหากว่าท่าน ยังไม่ได้แต่งงานก็ให้ท่านระวังในเรื่องของคำพูดคำจา อาจจะพูดอะไรไม่ดีจะมีการเลิกลากันก็ได้เพราะฉะนั้นการพูดการจาให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีทรัพย์สินเงินทองในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นมีจับจ่ายใช้สอยท่านอยากได้ อะไรในช่วงนี้ก็จะได้ไม่ว่าจะเป็นของถูกของแพง ท่านก็มีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้อง ก็จะมีบริวารอีกมากมายมีคนรักใคร่ท่าน ในช่วงนี้ถือว่าดวงการเงินของท่านอยู่ในจุดยืน ที่ดีแล้วในช่วงนี้ในเรื่องของคนรักคนใกล้ก็อยู่ในจุดยืนที่ดีตามที่เราบอกไปข้างต้นนี้แล้ว ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยก็จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ให้ท่านระวังในช่วงของก่อนถึงสงกรานต์นี้นั้นอาจจะมีโรคความดันเบาหวาน หรือว่าอาจจะเป็นภูมิแพ้ก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือน มีนาเมษานี้นั่นก็ถือว่าดวงของท่าน จะมาแรงอีกต่างหากในช่วงนี้ พูดถึงในเรื่องของการเงินในช่วงของเดือนมีนาเมษานั้นถือว่าเงินทองของท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์นี้จะหาง่ายหาดิบหาดีเสียอีกด้วยซ้ำ คนที่เคยเกลียดคนที่เคยชังก็จะเมินห่างไป โดยที่เรียกว่าไม่มีอะไรมาวุ่นวายท่านก็จะได้ทำงานท่านได้อย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ให้ท่าน ระมัดระวังตามที่เราบอกบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับ ในเรื่องของการงานอาจจะมีการโต้เถียงกันได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีสิงห์ในช่วงนี้ ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราแล้วจงโชคดี นึกคิดอะไรท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาให้อายุมั่นฝันยืน กันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่ อีกครับสวัสดี